สถานการณ์ล่าสุดที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือรายงานว่า Malaysia ได้ส่งเครื่องบินขับไล่ SU-30MKM เพื่อสนับสนุนกัมพูชาในห้วงเวลาที่ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชากำลังพุ่งสูงขึ้น การเคลื่อนไหวดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นการยกระดับด้านการทหาร แต่ยังถูกมองว่าเป็นสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่อาจเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาค และทำให้ทั้งอาเซียนต้องจับตาอย่างใกล้ชิด การวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งต่อไปนี้จะพาไปสำรวจมิติทางการเมือง การทหารและภูมิรัฐศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวนี้ เครื่องบินขับไล่ SU-30MKM ที่ Malaysia ครอบครองถือเป็นหนึ่งในสมบัติยุทโธปกรณ์ที่ทรงอานุภาพที่สุดในกองทัพอากาศภูมิภาค เครื่องบินรุ่นนี้เป็นเวอร์ชันพิเศษที่รัสเซียพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ Malaysia โดยเฉพาะ โดยมีขีดความสามารถในการรบทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น รวมทั้งติดตั้งระบบอาวุธสมัยใหม่ สามารถปฏิบัติการได้ในระยะไกลและรองรับการปฏิบัติการหลายมิติ การที่ Malaysia ตัดสินใจส่ง SU-30MKM เข้าไปหนุนกัมพูชาจึงมีนัยยะไม่เพียงแต่ในแง่ของความช่วยเหลือทางการทหาร แต่ยังเป็นการแสดงพลังทางยุทธศาสตร์และการเมืองไปพร้อมกัน ในมุมมองของกัมพูชาการได้รับการสนับสนุนจาก Malaysia ถือเป็นการเสริมกำลังใจและสร้างแรงต่อรองในสถานการณ์ที่กำลังเผชิญแรงกดดันจากไทยมาช้านาน ความขัดแย้งบริเวณชายแดนโดยเฉพาะพื้นที่ใกล้ปราสาทพระวิหาร เป็นรอยแผลเก่าที่เคยก่อให้เกิดการปะทะมาแล้วหลายครั้ง แม้ในอดีตจะมีคำตัดสินจากศาลโลก แต่ปัญหาการตีความและการยอมรับผลลัพธ์ก็ยังคงสร้างแรงเสียดทานระหว่างสองประเทศ การได้รับพันธมิตรที่พร้อมจะหนุนหลังทางอากาศจึงถูกมองว่าเป็นหมากที่กัมพูชาจะใช้เพื่อยกระดับจุดยืนของตน ฝั่งไทยกลับมองเหตุการณ์นี้อย่างกังวล เนื่องจากไทยเองก็มีศักยภาพด้านกองทัพอากาศสูง โดยเฉพาะการครอบครอง F-16 และกำลังเดินหน้าโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ แต่การที่กัมพูชาได้รับการหนุนหลังจากเพื่อนบ้านในอาเซียน อาจทำให้สมดุลที่ไทยเคยได้เปรียบลดลงในเชิงจิตวิทยาและยุทธศาสตร์ แม้ศักยภาพจริงทางทหารไทยอาจยังคงสูงกว่า แต่ความเชื่อมั่นในระดับนานาชาติว่ากัมพูชาไม่ได้อยู่ลำพัง อาจสร้างแรงกดดันทางการเมืองให้กับไทยอย่างมีนัยสำคัญ สำหรับ Malaysia เองการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไร้เหตุผล Malaysia มีความพยายามขยายบทบาทในเวทีภูมิภาคมานาน ทั้งในด้านเศรษฐกิจการเมืองและความมั่นคงการเคลื่อนไหวนี้จึงอาจสะท้อนความตั้งใจที่จะใช้พลังทางทหารเป็นเครื่องมือเสริมสร้างอิทธิพล Malaysia รู้ดีว่า SU-30MKM เป็นหนึ่งในไพ่สำคัญที่สามารถใช้เพื่อแสดงบทบาทในภูมิภาค โดยเฉพาะเมื่อประเทศมหาอำนาจนอกภูมิภาคต่างก็พยายามแทรกแซงอาเซียน การก้าวออกมาสนับสนุนกัมพูชาจึงเป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ Malaysia กลายเป็นผู้เล่นที่ไม่อาจมองข้าม ในระดับอาเซียนการเคลื่อนไหวครั้งนี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างแท้จริง เพราะหลักการสำคัญของอาเซียนคือการไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกัน และการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีหากประเทศสมาชิกหนึ่งเลือกที่จะหนุนอีกประเทศหนึ่งในการเผชิญหน้ากับชาติสมาชิกด้วยกัน ก็เท่ากับเป็นการท้าทายต่อกลไกความเป็นเอกภาพของสมาคม ทั้งนี้อาเซียนเองก็มีข้อจำกัดในการจัดการปัญหาความมั่นคง เพราะโครงสร้างของอาเซียนไม่ได้มุ่งสร้างกองกำลังร่วม แต่เน้นความร่วมมือเชิงการทูตมากกว่า เหตุการณ์นี้จึงเป็นบททดสอบสำคัญว่าอาเซียนจะยังคงรักษาความเป็นเอกภาพได้หรือไม่ อีกหนึ่งประเด็นที่ไม่อาจละเลยคือบทบาทของมหาอำนาจนอกภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นจีนสหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่รัสเซียต่างก็มีผลประโยชน์โดยตรงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความเคลื่อนไหวของ Malaysia อาจถูกตีความว่าเป็นการเปิดประตูให้มหาอำนาจเหล่านี้เข้ามามีบทบาทมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเครื่องบิน SU-30MKM เป็นยุทโธปกรณ์ที่พัฒนามาจากรัสเซีย ขณะเดียวกันจีนก็เป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจที่ใกล้ชิดกับกัมพูชา และสหรัฐเองก็มีความสัมพันธ์ทางการทหารกับไทยมาอย่างยาวนาน ภูมิภาคนี้จึงเสี่ยงต่อการกลายเป็นเวทีแข่งขันของมหาอำนาจ หากความขัดแย้งลุกลามจนเปิดช่องให้ต่างชาติใช้ประโยชน์ ในเชิงเศรษฐกิจผลกระทบก็อาจขยายตัวตามมาความไม่มั่นคงชายแดนทำให้เส้นทางการค้าระหว่างไทยและกัมพูชาต้องเผชิญอุปสรรค และอาจทำให้การลงทุนจากต่างประเทศชะลอตัว หากภาพลักษณ์ของภูมิภาคถูกมองว่าเต็มไปด้วยความตึงเครียด นักลงทุนย่อมลังเลในการวางแผนระยะยาว ยิ่งหากการเผชิญหน้ามีการใช้กำลังมากขึ้น ความเสียหายด้านเศรษฐกิจจะยิ่งทวีคูณ จากมุมมองด้านการเมืองภายในประเทศของแต่ละฝ่าย ไทยกำลังอยู่ในห้วงเวลาที่รัฐบาลต้องเผชิญแรงกดดันทั้งจากภายในและภายนอก หากสถานการณ์ชายแดนรุนแรงขึ้นย่อมส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลและอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือโจมตีทางการเมือง กัมพูชาเองก็ใช้ประเด็นความมั่นคงเพื่อสร้างความชอบธรรมให้รัฐบาลเข้มแข็งขึ้น โดยชูภาพว่ากำลังต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตย ขณะที่ Malaysia อาจใช้การเคลื่อนไหวนี้เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ของตนในฐานะผู้มีบทบาทในเวทีภูมิภาค ในเชิงยุทธศาสตร์การมี SU-30MKM อยู่ใกล้พื้นที่ความขัดแย้งไม่เพียงแค่เป็นสัญลักษณ์ แต่ยังสามารถเปลี่ยนสมการทางการทหารได้จริง เครื่องบินรุ่นนี้มีรัศมีทำการกว้าง สามารถโจมตีเป้าหมายในเชิงลึกได้ และหากมีการฝึกผสมหรือแบ่งปันข่าวกรองทางทหารระหว่างกัมพูชาและ Malaysia ก็อาจเพิ่มความพร้อมในการปฏิบัติการร่วม ซึ่งจะทำให้ไทยต้องเผชิญความท้าทายใหม่ในเชิงการวางแผนป้องกัน การวิเคราะห์สถานการณ์ในภาพรวมสะท้อนให้เห็นว่า ความตึงเครียดครั้งนี้ไม่ใช่เพียงปัญหาทวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่ได้กลายเป็นประเด็นภูมิภาคที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงกับผลประโยชน์ของหลายฝ่าย ตั้งแต่ประเทศเพื่อนบ้านมหาอำนาจนอกภูมิภาคไปจนถึงประชาคมโลกความเคลื่อนไหวของ Malaysia อาจเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ความขัดแย้งทวีความซับซ้อนขึ้น หากไม่มีช่องทางการทูตที่มีประสิทธิภาพเข้ามาควบคุม อนาคตของสถานการณ์นี้ขึ้นอยู่กับการเลือกของผู้นำทั้ง 3 ประเทศ หากไทยเลือกใช้แนวทางแข็งกร้าวเพื่อตอบโต้ ก็อาจทำให้สถานการณ์บานปลายแต่หากไทยเลือกที่จะใช้การทูตเชิงรุก อาจสามารถเปลี่ยนแรงกดดันให้เป็นโอกาสในการเปิดเจรจาและสร้างเวทีแก้ไขปัญหาในระดับภูมิภาค กัมพูชาเองก็ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างการได้กำลังหนุนจากพันธมิตร กับความเสี่ยงที่จะกลายเป็นจุดชนวนให้มหาอำนาจเข้ามาแทรกแซง ขณะที่ Malaysia ควรตระหนักว่าบทบาทเชิงรุกเกินไปอาจทำลายภาพลักษณ์ของอาเซียนที่เคยยึดมั่นในหลักสันติภาพ ในระยะสั้นอาเซียนจะถูกจับตามองว่าจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวกลางหรือไม่ หากสามารถเปิดพื้นที่ให้มีการเจรจาอย่างจริงจัง ก็อาจช่วยบรรเทาความตึงเครียดและป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลาม แต่หากอาเซียนยังคงยึดติดกับกลไกที่เชื่องช้าและไม่กล้าแสดงบทบาท ก็เสี่ยงที่ความขัดแย้งจะขยายวงจนควบคุมไม่ได้ บทเรียนจากสถานการณ์นี้คือความเปราะบางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้จะมีการสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจและสังคม แต่ความขัดแย้งด้านพรมแดนและความไม่ไว้วางใจระหว่างกันยังคงเป็นปัญหาพื้นฐานที่พร้อมปะทุได้ทุกเมื่อ การเคลื่อนไหวของ Malaysia ในการส่ง SU-30MKM ไปสนับสนุนกัมพูชาจึงเป็นสัญญาณเตือนว่าความมั่นคงในภูมิภาคนี้ยังคงเผชิญความท้าทายที่ร้ายแรง และต้องอาศัยทั้งการทูตที่มีประสิทธิภาพ การเสริมสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ และการบริหารจัดการความสัมพันธ์กับมหาอำนาจอย่างรอบคอบ เพื่อป้องกันไม่ให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นสมรภูมิใหม่ของโลก